สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาพูดถึงเรื่อง Phyto SC แต่เป็นครั้งแรกแหละที่อัดวิดีโอ คือที่เราอัดวิดีโอวันนี้เพราะว่า เราสั่งไอ้ตัวเนี้ยมาได้2วันแล้ว เพิ่งทานไป2ซอง ทีนี้มันไม่ค่อยมีเราเปิดหาข้อมูลแบบเกี่ยวกับวิดีโออะไรเงี้ยไม่ค่อยมียังไม่ค่อยมีใครที่ทำวิดีโอเกี่ยวอันนี้ขึ้นมาเราก็เลยอยากลองทำดูนะ เผื่อเพื่อนๆอยากจะรู้ว่ามันเป็นยังไง ก็คือกล่องเนี่ย อันนี้คือยังไม่แกะ ถ้าเกิดยังไม่แกะคือจะซีลพลาสติก ซีลอย่างดีเลยค่ะ ใสๆ อันนี้แกะแล้วมันจะต่างกันหน่อยนะ สมมุติว่าเราเปิดกล่องใช่ไหมคะ ในกล่องเนี่ย เปิดมาจะเป็นแบบนี้ ด้านละ5ซอง ก็คือ1กล่องเนี่ยมีทั้งหมด10ซองค่ะ ก็ ซองหนึ่งเนี่ยก็จะมีทั้งหมด 1,400 มิลลิกรัม วิธีกินนะคะ ก็คือ พูดไม่เพราะแต่ไม่เป็นไรนะคะ เราใช้แบบนี้อยู่แล้ว โอเค วิธีทานแล้วกัน เปิดซองใช่ไหมคะ แล้วก็ เข้าใส่ใต้ลิ้นค่ะ กระดกลิ้นขึ้นนะคะ แล้วก็ เทผงลงไป ใส่ใต้ลิ้นลงไปเลย แล้วก็ อม เขาบอกว่าการดูดซึมแบบนี้มันดีมากกว่าค่ะ การกินหลายๆแบบ มันก็เป็นแบบใหม่เนาะ ก็ลองดูแล้วกัน ก็น่าสนใจค่ะ มันใหม่ดี เป็นอะไรที่ใหม่อ่ะ ส่วนว่า Phyto SC คืออะไรและประโยชน์ของมันนะคะ อันนี้ลูกถือไว้ก่อนนะ ประโยชน์ของ Phyto SC เนี่ย ก็คือ จะมาอ่านให้ฟังแล้วกัน คือผลิตภัณฑ์ที่ เพื่อการชะลอความแก่รูปแบบใหม่ล่าสุดของวงการความงามด้วยส่วนผสมที่ผ่านการวิจัย และรองรับจากสถาบันชั้นนำของโลก ส่วนผสมของ เราไม่อยากจะพูด เยอะนะ เพราะว่าเหมือนมันจะยาวแล้วก็แบตมันจะหมดแล้วด้วย เอาแค่รู้แค่ว่า ประโยชน์ของมันมีอะไรบ้างแล้วกันนะคะ ก็คืออย่างที่เห็นเอาย่อๆก็คืออย่างที่เห็นก็คือมีสารสกัดของเมล็ดองุ่น เป็นสารที่ต่อต้านอนุมูลอิสระมีฤทธิ์แรงกว่าวิตามินซีถึง 20 เท่า และแรงกว่าวิตามินอีถึง 50 เท่า ก็น่าสนใจนะคะ แล้วก็2นะคะ มันก็ทำให้ผิวนุ่มลื่นน่าสัมผัส นี่ได้มาจากสารสกัดจากเปลือกสนค่ะ แล้วก็ช่วยแก้ปัญหาเรื่องฝ้ากระจุดด่างดำ แล้วก็ทำให้ผิวดูเปล่งปลั่งมีเลือดฝาด อยากมีเลือดฝาดบ้างจังเลย เพราะว่าปกติเนี่ยเป็นคนผิวสีแทน ถ้าเทียบจากรูปจะเห็นเลยว่าเราดำมาก ไม่มีโอกาสค่ะเลือดฝาดเนี่ย โอเค อีกอันนึงนะคะ ช่วยทำให้ริ้วรอยจางหายค่ะ มันได้จากแอปเปิลสายพันธุ์ของ สายไม่ใช่สายพันธุ์ของสายพันธุ์ที่หายากที่สุดในสวิตเซอร์แลนด์ ที่จากที่อ่านนะ แอปเปิลช่วยอะไรได้บ้างก็คือช่วยสร้างเสริมผลิตเซลล์ใหม่ ผิวใหม่ ผิวใหม่ และช่วยให้ผิวพรรณดูอ่อนเยาว์ กระตุ้นการ เกิดการสร้างสเต็มเซลล์ ใหม่ ป้องกันการตายและเสริมสภาพของเซลล์ค่ะ แล้วก็มีสเต็มเซลล์จากองุ่นแดง เขาช่วยต่อต้านตัวนี้เขาช่วยต่อต้านแสง UV แล้วก็สเต็มเซลล์จากดอกไม้พันธุ์ เป็นพืชท้องถิ่นของสหรัฐอเมริกามีกลิ่นหอม ช่วยมีประสิทธิภาพในการเพิ่มภูมิต้านทานและช่วยกระบวนการรักษาบาดแผลนะคะ ตัวน้อยตัวน้อยตัวน้อย ตัวน้อย ค่ะ เขาจากตัวข้างหลังเดี๋ยวจะอ่านอันนี้ให้ฟังก็คือปัญหาของสุขภาพเหล่านี้จะหายไป ก็จะมีผิวหน้าเหี่ยวย่นริ้วรอยร่องลึก ผิวหน้าไม่กระชับแห้งกร้านไม่ชุ่มชื้นภูมิคุ้มกันอ่อนแอ อ่อนเพลียเรื้อรัง ไมเกรน โรคกล้ามเนื้ออ่อนแรงกระตุก อาการอักเสบต่างๆ การเสื่อมของข้อต่อและกระดูกสันหลัง ความจำเสื่อมอัลไซเมอร์ อัมพาต อาการวัยทอง แล้วก็เสื่อมสมรรถภาพทางเพศ แล้วก็อีกอันนึงมันน่าจะเป็นพาร์กินสันนะคะ พาร์กินสัน โอเคค่ะ ก็ไม่มีอะไรแล้ว เมื่อกี้ก็บอกวิธีทานไปแล้วเนาะ ว่าให้เอาใส่ไว้ ใต้ลิ้น แล้วก็ทานช่วงที่ทานที่ดีสุดคือช่วงเช้าเวลาท้องว่างและกลางคืนเวลาที่ท้องว่าง นะคะ ไปแล้ว ไม่มีอะไร บ๊ายบายก่อน